วันนี้เช้าที่จังหวัดอู่ทองครับก่อนเดินทางสมาชิกได้ซื้อเสบียงนะครับ โอ้ ซื้อเสบียงกันแล้วนะครับ ไก่ทอดกา ข้าวมันไก่ ครับ บรรยากาศข้าวเช้านะครับอยู่ที่อำเภอพนมทวน วันนี้ออกจาก อู่ทองจะไปยังราชบุรี ขายอะไรขายยำมียำเปิดหรือยังจ๊ะ ยังไม่เปิดเลยเหรอโอ้สามันจะกิน สาหันรถมา จะเปิดอีกนานไหม
เจ้ายำอะไรคะ
เรามันมียำอะไร
เนี่ยค่ะ
ยำไส้กรอกยำหมูยออะไร
ยำไส้กรอกกับหมูยอ
วัด เราได้ที่พักแล้วครับเข้ามืดวันนี้วัดอมรินทารามนะครับ ไม่ใช่ดานะครับราม <laughs> มั่วอีกแล้ว ออก